ครับเด็กๆวันนี้เราจะพาเที่ยวสถานีตำรวจกัน มาดูกันเลย แทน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  อันนี้คือที่จอดรถนะครับ นี่คือทางเข้าเนาะ หลายท่านสงสัย ทำไมมีแต่รถออกมาอันนี้เป็นทางลงมาจากลานจอดรถครับ นี่ไงเปิดได้เลย ปิดได้ด้วยปึ๊บ ทีนี้เราดูชั้นบนกัน อยู่ชั้นบนแล้วนะครับดูชั้นบนกันเห็นไหม อันนี้เป็นที่จอดรถแล้วก็เป็นออฟฟิศ นะครับอ่าออฟฟิศอยู่นี่ มีชั้นไหมมีครับสักครู่หนึ่งฮึบเด็กทุกคนเป็นเด็กดีนะครับ จะได้ไม่ต้องมาสถานีตำรวจหรือถ้ามาก็ ยินดีให้บริการทุกคนนะครับ เป็นเด็กดีนะครับทุกคนอ้าวขอลงมาชั้นสองก่อนฟึบ มาชั้นสองแล้วลงมาชั้นหนึ่งกันดีกว่าหนึ่ง สอง สามฮึบเจ้าหน้าที่ทุกท่านยินดีให้บริการนะครับน้องๆทุกคน เป็นเด็กดีนะรู้ไหมโอเคสงกรานต์นี้เที่ยวให้สนุก แล้วก็กลับบ้านมา เรียนออนไลน์ก็เรียนดีๆด้วย นะเอาละ เดี๋ยวขอตัวไปธุระก่อนนะครับ ไปละ โอ้โอ ขออนุญาตแนะนำต่อเลยนะครับอันนี้คือสถานีตำรวจโทมิกะนะครับ อันนี้เป็น ตัวสถานี ดูกันต่อเลยชั้นบนนะครับมีชั้นบนด้วยนะ ชั้นบนเนี่ยจะเป็นที่จอดรถ อาจจะกล้องไม่ถึงไม่เป็นไรดูกันข้างบนนะข้างบนเป็นที่จอดรถนะมีลิฟต์รถขึ้นไปด้วยแล้วก็วิ่งลงมาตามทางนะครับวิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่งลงมา วิ่งลงมายังไง มานี่ นี่คือรถตำรวจนะครับ วิ่งลงมาครับวิ่งลงมาวิ่งลงมาแล้วก็ลงมาลงมา แล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาโผล่ข้างหน้าเห็นไหม อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ อ่าเป็นต้นนะครับ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามหรือติดต่อได้นะครับ ส่วนท่านอื่น ออกพร้อมกันได้ไหมได้นะครับ คันที่หนึ่ง คันที่สอง และคันที่สามนะครับ ไม่ยากเลย แล้วก็อย่างนี้นะครับรถทุกคันพร้อมจะออกแล้ว ที่เช่นคันที่หนึ่งไปได้ ปึ๊บ ปึ๊บไปละหนึ่งคัน คันที่สองไปได้ ไปละสองคัน คันที่สามไปได้ ชึบไปละอีกหนึ่งคันนะฮะ เป็นต้นเนาะ แล้วก็พอเล่นเสร็จก็ปิดนะครับปิด ปิด หรือจะเปิดใหม่ก็ได้หรือจะปิดก็ได้นะฮะ นี่เป็นตัวอย่างนะฮะนี่เป็นตัวสถานีตำรวจ เป็น car set PlayStation เนาะฟืบรถเข้าไปนี่ติดตรงนี้เพราะอะไร เราก็มาดูกันว่าติดอะไร ถ้าติดปุ๊บเราก็แก้ไขนะฮะไม่ยากเท่าไหร่ บางทีเช่นอย่างไงมั่งเช่นคันนี้เป็นต้นเนาะ รถที่จะเล่นตัวนี้จะต้องมีน้ำหนักพอสมควรนะฮะเพราะว่า มีการสไลด์มีการสไลด์เกิดขึ้นถ้าเกิดว่า น้ำหนักไม่พอเนี่ยสไลด์ไม่ไปฟืดติด ฟืดฟืด ฟืดฟืดปึ๊บนะฮะโอเคทุกท่าน แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ